การปฐมพยาบาลเบื้องต้น
เอื้อ ขอโทษครับ
น้ำร้อนลวก 1. ล้างทำความสะอาดแผลโดยเปิดน้ำให้ไหลผ่านหรือจนกว่าอาการปวดแสบปวดร้อนจะลดลง 2. ปิดแผลด้วยผ้าก๊อซหรือผ้าแห้งสะอาด 3. ถ้ายังมีอาการปวดแสบปวดร้อนผิวหนังมีรอยถลอกมีตุ่มพองใสให้รีบนำส่งโรงพยาบาล อาหารติดคอ 1. ยืนอยู่ด้านหลังผู้ป่วย 2. โอบรอบใต้รักแร้กำมือข้างหนึ่งแล้วหันกำปั้นด้านหัวแม่มือ วางไว้เหนือสะดือแต่ต่ำกว่าลิ้นปี่มืออีกข้างโอบกำปั้นไว้ 3. รัดกระตุกที่หน้าท้องเข้าพร้อมกันแรงๆจนกว่าสิ่งแปลกปลอมจะหลุดออก 4. โทรแจ้งเจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล
อะหึ โอ้ย
หกล้ม 1. ให้ชำระล้างแผลด้วยน้ำสะอาด 2. ใช้สำลีชุบแอลกอฮอล์เช็ดรอบๆแผล 3. ใช้สำลีชุบเบตาดีนใส่แผลสดแล้วปล่อยทิ้งไว้โดยไม่ต้องปิดบาดแผล 4. ระวังอย่าให้แผลถูกน้ำ 5. ไม่ควรแกะหรือเกาบาดแผลที่แห้งตกสะเก็ดแล้ว
2,000 years later.
Heat stroke 1. รีบนำผู้ป่วยเข้าในที่ร่ม 2. นอนหงายจัดท่าให้ยกขาขึ้นสูงเพื่อให้เลือดไหลเวียนมาสู่สมอง 3. ดื่มน้ำเย็นระบายความร้อนภายในร่างกาย 4. คลายเสื้อผ้าให้หลวมเพื่อระบายความร้อน 5. ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือประคบเย็นเพื่อระบายความร้อน 6. ถ้าคนไข้ซึมไม่รู้สึกตัวให้รีบเรียกพยาบาลโดยทันที โรคลมชัก 1. ประคองผู้ป่วยให้นอนหรือนั่งลงสอดหมอนหรือวัสดุอ่อนนุ่มไว้ใต้ศีรษะ 2. ตะแคงศีรษะให้น้ำลายไหลออกทางมุมปาก 3. อย่าใส่สิ่งของเข้าไปในปากผู้ป่วย 4. กวาดโต๊ะเก้าอี้ตู้ที่อยู่รอบๆออกเพื่อไม่ให้ผู้ป่วยกระแทก 5. ส่วนใหญ่อาการชักมักจะไม่เกิน 5 นาที แต่ถ้านานกว่านั้นให้พาไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด เหตุด่วนเหตุร้ายโทร 1669 หน่วยแพทย์ฉุกเฉิน
โอ้กูไม่น่าเล่นเกมเลยไม่น่าเล่นเกมเลยไม่ไปต่อไม่ได้ว่ะ
หยุด เฮ้ยหยุดกู หนึ่ง action พอเอาใหม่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  ทำไมอ่ะ